มาค่ะพี่น้องค่ะโอ้ย ไม่เคยทำนะคะ ลาบวุ้นเส้นขนมจีน หมูสับ หมูแน่นๆหมูยอยั่วๆโอ้ย หลายคัก น้ำลายแตกเผ็ดจี๊ดถึงใจแซ่บหอมข้าวคั่ว ทำครั้งแรกมากินด้วยกันจ้า ลาบวุ้นเส้นหมูยอ หมูสับนะคะผักสดหลังบ้าน โอ้ยลูกสาวโบมาแล้วว่าสั้น นาง แวะเข้าบ้านของจะมาส่งนั่งรอของส่งฝนตก อ่ะมา ใครได้อย่างกินกันแด้ผู้ใดเคยเฮ็ดกินแด้แบบเนี้ย ลาบวุ้นเส้นหมูยอเนาะ เอาจนฝันถึงอ่ะมื้อนี้ได้กินคักเด้ ว้ายเฮ็ดน้อยเป็นที่ไหน พี่นุชนะ สลัดหลังบ้านไปแทะเอาใบล่างมากิน จริงแล้ววุ้นเส้นกำเดียวก็น่าจะได้นะกำเล็กๆอ่ะ แต่นั้นย่านบอิมเป็นคนตาโตนะคะ หมูแน่นๆ โอ้แต่เผ็ด มาค่ะลูกสาวโบมาแทบบอก แม่ว่าแม่กินบ่หมดอ่ะแม่ทำเยอะมากว่ากันเด้อ <laughs> มาเบิ่งกัน มันนัวเข้ากันเนี่ยพี่นุชต้องไปลองเด้อ พริกผง2ช้อน เข้ากับใบ ข้าวทอง มิติใหม่ ต้องอ่อนเผ็ดสักนิดสักหน่อยก็ยังดี <laughs> มิติใหม่มิติใหม่ลาบวุ้นเส้น สำหรับยายจ๋านะคะ <laughs> ใน YouTube เขามีมานานแล้วหรอ เข้าไปดูสูตรเลยนะเนี่ย ใส่น้ำปลาร้าพร้อม ของเพื่อนบางเจ้าเพื่อนบ่ได้ใส่เนาะแบบลาบไทยนะคะ อันนี้หยอดน้ำปลาร้าพร้อมพุ่นน่ะเฮ้ย คาดได้ที่ใด ส สลัดไม่ทันโต <laughs> ไปนีบสลัดใบล่างมากินก่อน <laughs> ได้พานมอีกแล้ววะ มีกากหมูเนาะ ใหม่ๆนะ ได้อีกแล้วเนี่ย บ่ายมาฝนตกเมื่อเช้าอากาศดี เข้าท่านะเมนูเนี้ย เมนูฮอตดีแก้วนี่ หมูสับ ชิ้นโตๆ <laughs> พี่สังเวียนสวัสดีค่ะ กินข้าวยัง มามามา ลาบวุ้นเส้น หมูยอ หมูสับ ทำทีนึกว่ากินทั้งหมู่บ้าน <laughs> ห่อผัก เข้ากัน ค่อยมองเห็น เสน่ห์เจ้าของแต่ จัดเลยนะ พี่ปานีจ๋า โอ้โห จัดเลยหมูยอบ้านเฮาหาซื้อง่าย กำลังกินข้าวพอดีต้มไข่น้ำพริก ต้มไข่น้ำพริกนี่ก็กินข้าวหมดหม้อคือกันเด้อ ถ้าว่าแจวนะ กรุงเทพฝนตกหนักเลยเย็นช่ำบ่ อร่อยไหมยายจ๋าแซ่บมากพี่ ค่อยหากระทำครั้งแรกใครเคยกิน ลาบวุ้นเส้น หมูยอ กันยังบ่ได้เคยยังบ่เคยจัดการเด้อ สิรู้ว่าแซ่บ แซ่บอีหลี ครั้งแรก ผักกับน้อยมาเนี่ย สลัดหมด ไอ้ขางฮือๆเผ็ดเผ็ดพี่น้องค่ะ ไอ้ขางฮือๆนี่มันเผ็ด สะใจ พึ่งหมูดินี่ ข้าวเหนียวมาตุ้ยก็ได้ดิข้าวเหนียวเหลือเด้ เหลืออยู่หน่อยนึงไม่ได้ไปเข้าไมโครเวฟอุ่น เดี๋ยวน้ำปลาร้าน้ำปลา มะนาวบีบ ข้าวคั่วเนาะเครื่องลาบเลย เคยแล้วอร่อยมากใช่ไหมพี่ น้องลองครั้งแรก สมองหาแต่แนวกินปะนั้นยักษ์สวยเด้อ <laughs> แนวกินไม่ไปหน้าเลย ชีวิตเกิดมาสิไปอดไปยากอย่างนั้นกินได้ก็กินเถอะเนาะ